สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้แซบจุงลุงบัวจะพาเพื่อนๆมาชมเหรียญที่ระลึก สามวาระครบรอบหนึ่งร้อยปีกระทรวงพาณิชย์ ครบรอบเจ็ดสิบปีสภาพัฒน์ และครบรอบหกสิบปีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี เริ่มจ่ายแรกหนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นต้นไป กระทรวงการคลังได้อนุมัติ กรมธนารักษ์จัดทำเหรียญกระสาบที่ระลึกโลหะสีขาว ทองแดงผสมนิกเกิลชนิดยี่สิบบาท ประเภทธรรมดาจำนวนสามวาระดังนี้นะครับเพื่อนๆ วาระที่หนึ่งนะครับ เหรียญกระสาบที่ระลึก เนื่องในโอกาสครบรอบหนึ่งร้อยปีกระทรวงพาณิชย์ในวันที่ยี่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามดังนั้นเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสุนทร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและเผยแผ่ พระเกียรติคุณของพระองค์ท่านให้แผ่ไพศาลทั้งภายในและนานาประเทศ โดยมีลวดลายด้านหน้ากลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสุนทร มหาวชิราลงกรณ พระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงฉลองชุดสากลภายในวงขอบเหรียญเบื้องล่าง พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสุนทรมหาวชิราลงกรณพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้านหลังกลางเหรียญมีรูปเครื่องหมายราชการของกระทรวงพาณิชย์ ล้อมรอบด้วยลายไทยประดิษฐ์ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบน มีข้อความว่าหนึ่งร้อยปีกระทรวงพาณิชย์ ยี่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเบื้องล่างมีข้อความบอกราคาว่ายี่สิบบาท และข้อความว่าประเทศไทยโดยมีจุดกลมคั่นระหว่างข้อความเบื้องบนกับเบื้องล่างทั้งสองข้าง วาระที่สอง เหรียญกระสาบที่ระลึกเจ็ดสิบปีสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนื่องในโอกาสครบรอบเจ็ดสิบปีสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติในวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสามเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสุนทรมหาวชิระลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและเพื่อเผยแผ่ประชาสัมพันธ์สำนักงาน สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ให้เป็นที่รู้จักและแพร่หลายทั่วไป โดยมีลวดลายด้านหน้ากลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสุนทรมหาวชิระลงกรณพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงฉลองพระองค์ชุดสากลภายในวงขอบเหรียญเบื้องล่างมีข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทร รามาธิบดีศรีสุนทร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้านหลังกลางเหรียญ มีรูปเครื่องหมายราชการของสำนักงาน สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ภายในวงขอบเหรียญ เบื้องบนมีข้อความว่าครบรอบ เจ็ดสิบ ปี สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เบื้องล่างมีข้อความบอกราคาว่า ยี่สิบ บาท และข้อความว่าประเทศไทย วาระที่สาม เหรียญกษาปณ์ที่ระลึก หกสิบ ปี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี เนื่องในโอกาสครบรอบ หกสิบ การสถาปนามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเป็นที่ระลึกและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสุนทรมหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามงกุฎวิทยมหาราช และเพื่อเผยแผ่ประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีให้เป็นที่รู้จักและแพร่หลายทั่วไป โดยมีลวดลายด้านหน้ากลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหา พระปรเมน โดยมีลวดลายด้านหน้ากลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทร รามาธิบดีศรีสุนทรมหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช ผินพระพักตร์ทางเบื้องขวา ด้านหลังกลางเหรียญมีรูปตราสัญลักษณ์ประจำมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ภายในวงกลมขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าครบรอบ หกสิบ ปี การสถาปนามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เบื้องล่างมีข้อความบอกราคา ยี่สิบ บาท และข้อความว่าประเทศไทย โดยมีจุดกลมคั่นระหว่างข้อความเบื้องบนกับเบื้องล่างทั้งสองข้าง เหรียญทั้งสามวาระมีความสวยงามมากเลยนะครับเพื่อนๆ เก็บก่อนรวยก่อนนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหน นะฮะมีไว้ในครอบครองก่อนใครรวยก่อนใครนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหวังว่าคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยขอบคุณที่กดติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณสวัสดีครับ